5 ขั้นตอนการวางแผนที่ดี เพื่อนำท่านไปสู่ความสำเร็จ ขั้นตอนการวางแผนที่ดีนั้นน่ะ เราแบ่งออกเป็น 5 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่ 1 คือ 1 กำหนดเป้าหมาย งานที่ต้องการทำให้ชัดเจนเลย ขั้นตอนที่ 2 กำหนดวิธีการว่ามีวิธีการที่จะทำให้ลงมือกระทำแล้วนำไปสู่ผลสำเร็จ ตามเป้าหมายที่วางไว้ได้อย่างไรนะคะ อันที่ 3 ต้องกำหนดระยะเวลา อันที่ 4 ต้องตรวจสอบและประเมินผล ถ้าท่านทำสำเร็จ เท่ากับท่านถึงเป้าหมายที่กำหนดไว้ แต่ถ้าท่านทำแล้วไม่สำเร็จให้ท่านย้อนกลับไปดูข้อที่ 2 คือ กำหนดวิธีการใหม่แล้วพิจารณาข้อผิดพลาด จากนั้นก็ทำซ้ำใหม่จนกว่าท่านจะถึงเป้าหมายที่ท่านวางไว้ หลักการ 5 ข้อนี้ท่านสามารถนำไปใช้และลงมือปฏิบัติได้ทันที แต่ท่านโปรดอย่าลืมว่า คนรวยลงมือกระทำการทันที แต่คนจนพูดแล้วไม่ทำ สิ่งที่ง่ายที่สุดในโลกนี้ก็คือการพูดแต่ในทางกลับกัน สิ่งที่ยากที่สุดในโลกนี้คือทำตามคำพูด ท่านลองเขียนเป้าหมายในชีวิตของท่านสัก3ข้อ แล้วขอให้ลงมือกระทำเลย ทำทุกวันอย่างต่อเนื่อง ดิฉันขอเป็นกำลังใจและขออวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จดังที่ท่านตั้งใจไว้ทุกประการนะคะ